ทุกคนว่ามันดีไหมที่ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีสักวันหนึ่งที่เรากินอาหารเช้าแบบไม่ต้องเร่งรีบ นั่งมองวิวสวยๆ ค่อยๆลิ้มรสอาหารไป และสำหรับใครที่ชอบชีวิตริมน้ำวิวแม่น้ำนิ่งๆนะคะ ที่นี่เลยบ้านพระจันทร์เวียน ที่พักริมน้ำที่อาหารเช้าเสิร์ฟหน้าห้องเลยนะคะ อันนี้เราทำปาท่องโก๋ เอาไว้ทานกับข้าวต้มแล้วก็ไข่ลวกนะคะ สดใหม่ทอดปุ๊บเสิร์ฟปั๊บ อันนี้เราตั้งใจจะทำให้เป็นรูปพระจันทร์นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คิดเนี่ยกับสิ่งที่ได้บางทีมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่ารูปลักษณ์ที่ได้เนี่ยไม่มั่นใจ แต่ความอร่อยเนี่ยเต็มร้อย อาหารเช้าก็จะมีข้าวต้มปาท่องโก๋จิ้มนมนะคะ มีไส้กรอก มีไข่ลวก มีชาแล้วก็กาแฟ ผลไม้ตามฤดูกาล พนักงานเคาะประตูเสิร์ฟที่หน้าห้อง แบบลืมตาตื่นมาแล้วก็ทานได้เลย เป็นความชิลที่แท้ทรูไว้มากันนะคะ บ้านพระจันทร์เวียน